สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ช่อง Milk Apolo นะคะ สวัสดีจ้า วันนี้นะคะมากับข่าวสารเรียกว่าสำคัญกับบ้านเมืองนะคะ เป็นเอ่อเหตุผลใหญ่เลยนะคะ หนีไม่พ้นเรื่องแอปนี้จริงๆนะคะ เรื่องแอปเป่าตังของเรานะคะ ที่ตอนนี้เรียกว่าดิวเดือดมากๆนะคะ กับการสั่งอาหารในราคาเพียงแค่หนึ่งบาทค่ะ สั่งยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ คลิกเข้าไปเลยอ่าหลังจากนั้นนะคะ อันนี้เราก็เข้าสู่ระบบตามปกติเนาะ เข้าสู่ระบบตามปกตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเมนูที่เขียนว่า Food Delivery สั่งอาหารด้วยสิทธิคนละครึ่งหรือยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะเมนูนี้นะคะ สีฟ้าค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ เขาจะเด้งว่า Food Delivery นะคะ เราเข้าไปที่เมนูนี้เลยค่ะ Food Delivery ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่งนะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆต้องเลือกตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันก่อนนะคะ เพื่อนๆต้องเลือกตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบัน หรือจริงๆเนี่ยทางทางแมปของเขานะคะ เพื่อนๆที่เปิด จี พี เอส ของโทรศัพท์เอาไว้นะสำหรับระบุตำแหน่งของเรานะคะ อันนี้เขาก็จะระบุตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันให้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะคะอ่ะแล้วสังเกตที่คำว่าเมนูนะคะ เขาจะมีเขียนว่ารายการสั่งซื้อนะคะ เมนูที่สองนะคะ สั่งผ่าน Food Delivery Platform หรือเมนูที่สามนะคะ วิธีการสั่ง ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจค่ะ เราเข้ามาที่นี่เลยค่ะ สั่งผ่าน Food Delivery Platform ค่ะ รูปมอเตอร์ไซค์นี่เลย กดเข้ามานะคะ เขาจะถามว่าสั่งผ่าน Food Delivery Platform แบบไหนดีนะคะ ตอนนี้นะคะต้องบอกเพื่อนๆเลยว่า สาม แอปพลิเคชันนะคะ ที่เขาสามารถให้เราสามารถสั่งอาหารในราคา หนึ่ง บาท โดยใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชัน GrabFood เนาะ ตอนนี้ที่ให้บริการอยู่นะคะ ไลน์ แมน นะคะ แล้วก็ตัวใหม่ที่เพิ่งมาแอปที่สามนี้นะคะ คือ True Food นะคะ True Food อันนี้ก็เพื่อนๆที่ใช้อ่า True Move เนาะ ก็สามารถมาสั่งตัว Food Delivery ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ ขออนุญาตกดเลือกเป็น ไลน์ แมน ก่อนเนาะ ไลน์ แมน จ้า เข้ามานะคะที่หน้า ไลน์ แมน ก็จะขึ้นอาหารเรียกว่าเยอะแยะมากมายนะคะ ร้านพวกนี้เนี่ย ก็คือร้านที่เขาเรียกว่า เอ่อ อยู่เป็นละแวกใกล้เคียงกับเรา นะคะ อยู่ละแวกใกล้เคียงกับเรา เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่าง ที่แรกนะคะ ยกตัวอย่างที่แรกเลย สมมุติว่าเลือกเราเลือกบ้านสวนหกห้าละกัน ถามว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่า อันเนี้ย มันสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้จริงๆ เพื่อนๆลองดูที่คำว่ากำลังใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ที่เป็นรูปสวิตช์เปิดปิดตัวนี้อยู่นะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นสวิตช์เปิดอยู่สีเขียวๆตัวนี้นะคะ อ่า แต่ถ้าเราไปกดปิดไปออฟมันเนี่ย มันจะขึ้นว่าปิดใช้งานคนละครึ่งแล้ว กดเพื่อเปิดใช้งานอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็กดเปิดไว้เลย ตรงนี้นะคะเป็นจุดสำคัญเลยที่เราจะสามารถใช้สิทธิ์สั่งอาหารโดยคนละครึ่งหนึ่งบาท เพื่อนๆจะต้องกดสวิตช์ออนเท่านั้นนะคะ เปิดไว้ เปิดไว้ ต่อไปนะคะที่จะแนะนำนะคะ อยากรู้ว่า เอ๊ะ ร้านอาหารพวกนี้เนี่ย อยู่ไกลจากเรามากน้อยแค่ไหน สมมุติว่าบ้านสวนหกห้านะคะ ที่เราลองเลือกดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเห็นได้ว่าศูนย์บาท คนละครึ่งส่งฟรี อ่ะ เขาจะมีไอคอนนะคะ ไลน์แมน เนี่ย เขาจะมีไอคอนนะคะ เขียนว่าส่งฟรี ห้า กิโลเมตร ก็คือในช่วงระยะเวลา ศูนย์ ถึง ห้า กิโลเมตร ตัวนี้ก็คือ สามารถส่งฟรีได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าส่ง นะคะ เขาจะเขียนเป็นป้ายติดแท็กสีแดงว่าค่าส่งฟรีนั่นเอง นะคะ แล้วก็นะคะ สามารถดูได้ว่า เอ๊ะ ร้านอาหารนี้เนี่ย เขาได้กี่คะแนน เพื่อนๆจะเห็นตัวดาวตรงนี้นะคะ เขียนว่า สี่จุดเก้า นะคะ ก็คือร้านอาหารนี้เรียกว่าอร่อยมากนะคะ อร่อยมากเลย อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์กับบ้านศูนย์หกห้านะคะ เป็นการยกตัวอย่างเนาะ เป็นการยกตัวอย่าง โอเค นะคะ สมมุติว่าเราเลือกที่เป็นบ้านสวนหกห้านะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆแล้วกันนะคะ ก็สามารถดูได้ว่า เอ๊ะ ไอ้บ้านสวนหกห้าเนี่ยร้านอยู่ตรงไหน นะคะ เขาจะเขียนว่าเปิดจนถึงสามทุ่มครึ่ง นะคะ เราเข้าไปที่เมนู ตัวนี้ก็ได้ค่ะ ดูข้อมูลร้านนะคะ อ่า ดูข้อมูลร้านตัวนี้นะคะ สี่จุดเก้า คะแนน หนึ่ง รีวิวนะคะ ข้อมูลร้านเขาจะเขียนว่าซอยอ่อนนุชหกสิบห้า แยกสิบห้า มีเบอร์โทร มีเวลาในการทำการจัดส่ง มีรูปภาพและรีวิว ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด คร่าวๆของร้านได้นะคะ กดกลับมา สมมุติว่าเราสั่ง สามชั้นทอดน้ำปลา หรือว่าปลากระพงทอดน้ำปลา อะไรประมาณนี้ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า สามชั้นคั่วพริกเกลือ ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราลองกดใส่ไปในตะกร้านะคะ อ่ะ อันนี้เขาจะถามว่าคุณต้องการเปลี่ยนร้านเหรอ อันนี้ก็คือ เอ่อ ก่อนหน้านี้เราสั่งอีกร้านหนึ่งไปเนาะ ก็กดตกลงค่ะ เรามาดูที่ตะกร้าของฉันค่ะ มาดูกันที่ตะกร้าของฉัน อ่า เขาก็จะขึ้นตัว pop-up มาว่า ไปชำระเงินหลังร้านยืนยันคำสั่ง รอไรเดอร์และร้านอาหารยืนยัน รับคำสั่งนะคะ กดที่ปุ่มชำระเงินเพื่อไปยังแอปเป๋าตัง อันนี้เราก็ เออเขาเป็นการแนะนำ guideline เฉยๆนะคะ ก็ลองกดคำว่ากากบาทก็ได้นะคะ เมนูขวาบนนะคะ กดกากบาทไปก่อน ตึ้งนะคะ สมมุติว่าเราเลือกอ่าที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกอาหารที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตที่ค่าอาหารนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ค่าจัดส่ง ศูนย์ บาทนะคะ เพราะว่าเราส่งฟรีในระยะ ห้า กิโลเมตรนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อ่ะ พอยต์สำคัญตรงนี้เลยนะคะ คำว่าสั่งคนละครึ่งจ่ายเพียง หนึ่ง บาท อ่า ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลย สั่งคนละครึ่งจ่ายเพียง หนึ่ง บาท อ่ะ ด้วยความที่ตอนนี้นะคะ เขาจะขึ้นว่าไม่สามารถใช้คูปองนี้ได้เนื่องจากมีผู้ใช้สิทธิ์ครบแล้ว ก็คือหมายความว่าวันเนี้ยมีผู้ใช้นะคะ ที่ใช้สิทธิ์สั่งอาหาร โดยผ่านโครงการคนละครึ่งเนี่ย จ่ายเพียง หนึ่ง บาท ก็ได้ใช้สิทธิ์เต็มไปแล้วนั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าขึ้นเมนูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายตกใจสีแดงเนาะ ตรงคำว่าเมนูคูปอง อันเนี้ยแปลว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ครบแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็มิวกี้มายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าทีนี้ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องจ่ายแค่บาทเดียวจริงๆ เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ อ่ะ สมมุติว่าอันนี้สมมุตินะคะ ก็คือสิทธิ์คนละครึ่งยังเหลือเนาะ เราก็กดใช้สิทธิ์เมื่อสักครู่นี้ที่เขียนว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท discount ตัวนี้เลยนะคะ ที่เขียนว่ามีไอคอนสั่งคนละครึ่งจ่ายเพียง หนึ่ง บาทตัวเนี้ย กดไว้เลย เหมือนใช้คูปองธรรมดา ชำระเงินโดยตัดบัตรหรือว่า เอ่อ Rabbit LINE Pay เพิ่มบัตรใหม่ก็อันนี้เงินสดก็มีนะคะ สามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้นะคะ หลังจากที่ถ้าสิทธิ์ตัวนั้นมันยังเหลือเนี่ย สิทธิ์คนละครึ่งเหลือ ตรงคำว่าเพื่อนๆลองสังเกตด้านล่างสุดเมนูสีเขียวคำว่าสั่งเลย ตรงเนี้ยจะเขียนเลยว่า หนึ่ง บาทเท่านั้น อ่า หนึ่งบาทเท่านั้น หลังจากที่เพื่อนๆกดคำว่า สั่งเลยแล้วเนี่ย แปลว่าเรายืนยันการสั่งซื้อแล้วนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังในข้อนี้ นะคะ แต่ก็ถ้าสมมติ เอ๊ะ มือไปลั่นอย่างเงี้ย สามารถกดยกเลิกคำสั่งซื้อได้ไม่ต้องตกใจ นะคะ สามารถกดยกเลิกได้ อ่า เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยความที่ค่าจัดส่งมันศูนย์บาท ค่าอาหารหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะคะ แล้วก็ใช้คนละครึ่งจ่ายเพียงแค่หนึ่งบาท เท่ากับว่าเราจ่ายค่าสามชั้นคั่วพริกเกลือของเรานะคะ ที่เราอยากกินเนี่ย เพียงแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังส่งฟรีด้วย ประมาณนี้ นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปการ present ของ Milky ก็ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้นะคะ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ